สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง ตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สี่ นะครับ จะเป็นทีเด็ดการทายสกอร์สูงนะ วันนี้เป็นวันพุธที่หนึ่งพฤศจิกายน ก็มาดูกันว่าบอลโอเคจะลงทุนตัวไหนที่สกอร์สูงหรือว่าสกอร์ต่ำบ้าง โดยที่ rate ขอตั้งกลางๆไว้ที่สองลูกครึ่งนะ ในระยะเวลา เก้าสิบ นาที เพราะนั้นท่านฟังแล้วแล้วจะไปลงทุนเนี่ย ท่านก็ไป adapt กันเอาเองนะ ไปตั้งราคากันเอาเองนะว่าชอบแบบไหน เพราะว่ากำไรมากน้อยมันอยู่ที่อัตราราคากลางด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ส่วนตัวที่จะลงทุนของบอลโอเค วันนี้สองคู่ครับ มาจัดไปอ่าดูดูเหมือนว่าแต่ยังไม่ค่อยเข้าเป้าเท่าไหร่เลยนะ ได้บอลขุนพลก็มาโดนบอลทายสกอร์นะต้องเอาหน่อยครับ แต่มันลุ้นสนุกจริงๆ ชอบโคตรชอบเลยอ่ะ คู่แรกครับเวสต์แฮมกับอาร์เซนอล แล้วก็บอร์นมัธกับลิเวอร์พูลอยู่ในคาราบาวครับทั้งคู่อ่ะนะ ก็ห้ามพลาดในประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วย และที่ท่านใดอยากได้ตัวเดี่ยวหรือตัวชุดไปฟัง อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สาม นะ มาครับคู่แรกครับทายสกอร์สูงต่ำราคากลาง สองจุดห้า เวสต์แฮมกับอาร์เซนอลคาราบาวครับนี่สองครึ่ง ราคาที่เปิดกันในเกมคืออาร์เซนอลบุกต่อปอปาคู่นี้นะครับ เจอกันใช้ที่เจอกันก่อนนะ ห้าเกมหลังสุด จบด้วยสกอร์สูง สี่เกม ต่ำหนึ่งเกม ในการเจอกัน แยกดูเวสต์แฮม เฉพาะผลงานของเวสต์แฮม ห้าเกมหลังสุดที่ลงเล่น จบด้วยสกอร์สูง สี่เกม ต่ำหนึ่งเกม อาร์เซนอลก็เหมือนกันใน ห้าเกมหลังสุด จบด้วยสกอร์สูง สี่เกม ต่ำหนึ่งเกม จะเห็นว่าผลงานรวมที่เจอกันก็สกอร์สูง ผลงานแยกของเวสต์แฮมและอาร์เซนอลก็จบด้วยสูงด้วยกันทั้งคู่ และในเว็บไซต์ต่างประเทศการลงทุนการทายสกอร์สูงของคู่เวสต์แฮมกับอาร์เซนอลก็อยู่ในอันดับต้นๆเป็นเปอร์เซ็นต์ระดับ หนึ่ง สอง สาม เลยแหละในเว็บอ่ะคู่เนี้ย เพราะฉะนั้น บอลโอเคจะลงทุนคู่นี้เวสต์แฮมกับอาร์เซนอล ทิมที่สกอร์สูงครับ นะอย่างที่บอกครับส่วนราคาท่านจะไปเปิดที่ราคาไหนก็ adapt กันเอาเอง อ่าอยากได้ตังค์เยอะๆก็อาจจะตั้งสกอร์ที่มันมากขึ้น นะแต่ตรงเนี้ยบอลโอเควางไว้ที่สองลูกครึ่งนะจะได้เข้าใจกันง่ายๆเวสต์แฮมอาร์เซนอลกดสกอร์สูง คู่ที่สอง บอร์นมัธกับลิเวอร์พูลในคาราบาว คาราบาวคัพนี่แหละ ตีสองสี่ห้าลิเวอร์พูลบุกต่อใน ราคาปกติก็คือหนึ่งลูก เกมคู่นี้ครับบอร์นมัธกับลิเวอร์พูล แม้จะดูห่างชั้นกันนะ เอ่อแต่ คู่เนี้ยสิบครั้งหลังสุดที่เจอกันมา จบด้วยสกอร์สูงมากถึงเก้าครั้ง ต่ำแค่ครั้งเดียว โอ้โหแค่แค่สถิติตรงนี้ก็ต้องทิมสกอร์สูงแล้วไหม ในขณะที่แยกดูบอร์นมัธ บอร์นมัธในห้าเกมหลังสุด จบด้วยสกอร์สูงสี่ครั้งต่ำหนึ่งครั้ง ส่วนลิเวอร์พูล ในห้าเกมหลังสุด จบด้วยสกอร์สูงสามครั้ง ต่ำสองครั้งเพราะนั้นรวมแล้ว มันก็อยู่ที่สกอร์สูงนั่นแหละนะทั้งบอร์นมัธและลิเวอร์พูล และเกมคู่นี้ ในเว็บไซต์ต่างประเทศในเว็บไซต์การลงทุน บอลโอเคก็ดูเนี่ยเปอร์เซ็นต์การลงทุนการทายสกอร์ สูงเนี่ย ก็เป็นระดับต้นๆหนึ่ง สอง สามเช่นเดียวกัน นะเปอร์เซ็นต์มันจะขยับขึ้นขยับลงอ่ะอย่างคู่นั้นขึ้นอย่างคู่นี้ขึ้น ก็แล้วแต่การลงทุนแต่ว่าอยู่ในอันดับต้นๆนะบอลมัดกับลิเวอร์พูล ก็เลยน่าสนใจ บอลโอเคจะจิ้มคู่นี้บอลมัดกับลิเวอร์พูลด้วยการทายสกอร์สูง เพราะนั้นวันนี้สองคู่ กดสกอร์สูงทั้งสองคู่เลยนะครับ นะ กดสกอร์สูงเลย ทั้งเวสต์แฮมกับอาร์เซนอล ทั้งบอร์นมัธกับลิเวอร์พูลกดสกอร์สูงยืนคู่กันไปเลย ดูสิ มันจะบวกไหม นะส่วนท่านใดอยากได้เดี่ยว อยากได้ชุด ไปฟังที่ อี พี หนึ่งถึง อี พี สาม ขอบพระคุณครับ